สวัสดีครับ ชาว MK เกษตรออนไลน์ วันนี้แอดมินขออนุญาตมาแนะนำครับ ไตรอะโซฟอส4สูตร ยาฆ่าแมลง ยาเย็น ยาดูดซึม กลุ่มเดียวกันกับคลอไพริฟอส โพรฟีโนฟอส ไดเมโทเอตและเฟนโทเอต
Okay.
คุณสมบัติมีการออกฤทธิ์3ทาง ดูดซึม ถูกตัวตายและกินตาย
Wow!
ฉีดดอกได้ ฆ่าแมลงได้รวดเร็ว และคงตัวอยู่ในพืชและดินได้นาน 3-4 สัปดาห์
Wow!
จำนวนวันอาจจะลดลงบ้างนะครับ ถ้าอากาศร้อนและแห้ง เป็นอันตรายต่อผึ้งและปลานะครับ อัตราการใช้ 30-50 ซีซี ผสมกับน้ำ 20 ลิตร และเว้นระยะเวลาที่ใช้ก่อนการเก็บเกี่ยว 14-21 วันนะครับ สนใจทักใต้โพสต์มาได้เลยครับ